ถัดมานะคะวันนี้ไปดูนายกรัฐมนตรีกันก่อนค่ะล่าสุดเช้าวันนี้นะคะแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าปฏิบัติงานที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะแล้วก็เรียกประชุมหน่วยงานด้านความมั่นคงมารายงานสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชารวมถึงมาตรการที่ออกไปก่อนหน้านี้ทั้งการเปิดปิดด่านชายแดนกัมพูชาและมาตรการตอบโต้เพิ่มเติมโดยมีนายภูมิธรรมซึ่งยังเป็นกลาโหมอยู่นะคะนายมาริศยังเป็นการต่างประเทศอยู่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ช่วยกลาโหมจ้องคนนี้ไว้ดีๆนะคะแล้วก็พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขานายกและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มประชุมกันนะเขามารอกันตั้งแต่ 8:25 น.ใช้เวลาประชุมนะหน้าความมั่นคงนะคะ30 นาที
มั่นคงแล้ว
มั่นคงแล้วซึ่งมันไปไม่ได้ค่ะพี่ก้อง
เออเรื่องใหญ่ๆมันต้องมีรายละเอียดมันต้องอะไรกัน
ไม่ได้ค่ะ เพื่อนพี่ปองเคยทำงานด้านความมั่นคงอะนะคะเขาประชุมกันกับท่านนายกประยุทธ์เนี่ย3
อ๋อ
ชั่วโมงอะ
เออ
3 ชั่วโมงที่บนตึกไทยคู่ฟ้าค่ะ
คือเอาแค่ผู้รับผิดชอบบรีฟให้นายกฟังนี่ก็น่าจะหมดเวลาไปเยอะแล้วนะเพราะสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงเรื่อย
ใช่ค่ะ ใช่
เออ
แล้วคุณคิดดูแล้วกันว่า30 นาทีอะ30 นาทีมันไม่มีอะค่ะ
คือมาเพื่อให้มีข่าวว่านายกสนใจ เร่งรัดกำกับติดตามดูแลปัญหาความมั่นคงจบ
30 นาทีแค่สวัสดีครับท่านนายกสบายดีหรือเปล่า
แล้วก็ถ่ายรูปมีข่าวแล้วนะ
ใช่ คุณเรื่องความมั่นคง30 นาทีไม่มีค่ะในโลกนี้ไม่มีค่ะความมั่นคงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากค่ะอ่อนไหวมากค่ะขณะที่เรามีสถานการณ์เรื่องไทยชายแดนไทยกัมพูชาอย่างนี้เนี่ย30 นาทีเป็นไปไม่ได้ค่ะ
อย่างเนี้ยตอนนี้มีประเด็นอะไรเขมรปิดด่านเราก็ปิดแล้วน้ำมันไม่ซื้อเราอะไรยังไงกว่าจะรายงานตัวเลขรายงานอะไรให้นายก
น้ำมันเอ่ย ที่ นู่นเอ่ยอิหร่านเอ่ยอะไรเอ่ย
แล้วยิ่งนายกไม่ใช่คนฉลาดต้องใช้เวลาทำความเข้าใจเยอะ
อู้3 รอบอ่ะ
อ๋อ
ก็จะจำได้ไหมอ่ะ
<laughs> ขออีกทีขออีกที
จำได้ว่าวันนั้นที่ประชุมสมชอ่ะฉันถามว่าสมเด็จตั้งนานเนี่ยเขาจะออกมาแถลงอ่ะเราต้องพูดหลายรอบหน่อย
เออ เออ
<laughs> อย่าถามฉันว่าไก่โบด ประกาศฉบับที่6นะคะสถานทูตไทยเอาเรื่องของเมืองนอกก่อนเลยนะคะคือนี่เป็นเรื่องความมั่นคงแหละมันควรจะต้องพูดกันแหละมันไม่จบใน30 นาทีหรอกนะคะประกาศฉบับที่6นะสถานทูตนะที่กรุงมานามานะคะแนะนำคนไทยในบาเรนทุกคนเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ไม่ปกติใดๆขอให้เตรียมกระเป๋าฉุกเฉินล่วงหน้าและเพียงพอสำหรับระยะเวลา3 วันนะคะ 1. เอกสารพาสปอร์ต CPR เงินสดเครื่องมือสื่อสารโทรศัพท์ power bank สายชาร์จแบตอาหารสำเร็จรูปพร้อมทำและน้ำดื่มเท่าที่จำเป็นเสื้อผ้าอุปกรณ์ส่วนตัวผ้าห่มบางยาสามัญประจำบ้านยารักษาโรคประจำตัวสมุดพกปากกาอันนี้ดูสมุดพกปากกาดินสอนะไฟฉายเชือกมีดพับไฟแช็กถุงพลาสติกอื่นๆฉันขอเพิ่มเติมว่ากระดาษทิชชู่ด้วยนะเนื่องจากว่าสถานการณ์มีความละเอียดอ่อนขอให้ทุกคนติดตามคำแนะนำของทางการบาห์เรนและสถานทูตอย่างใกล้ชิดถ้าเห็นอะไรมะ นะข้อ7เนี่ยทำไมต้องมีสมุดพก
อืม
บางทีเขามีคำสั่งอะไรอ่ะเรา
จด ต้องจดไว้
จะอัดก็ไม่แบบเบิดจดดีที่สุดดินสอปากกาเตรียมไปไฟฉาย ไฟแช็ก เชือกมีดพับถุงพลาสติกเอาไว้ใส่ขยะหรือของเสียของเราเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
เอาไว้สำหรับอึฉี่หรือกระดาษและกระดาษทิชชู่เตรียมไปด้วยนะคะพี่น้องทั้งหลายนะคะเตือนคนไทยเตรียมพร้อมจัดกระเป๋าฉุกเฉินไม่ได้แล้วนะคะเป็นสถานเอกอัครราชทูตณกรุงมานามาออกประกาศเมื่อ
อ่า
22 มิถุนายนนะคะและก็ย้ำว่าสถานการณ์ละเอียดอ่อนขอให้ทุกคนเดินติดตามคำแนะนำของทางการบาห์เรนและสถานทูตอย่างใกล้ชิดนะคะเพราะคนไทยอยู่เยอะมากในรายงานของเพจข่าวทหารนะคะพี่บอลติดตามเพจข่าวทหารที่ประจำเลยสถานทูตไทยที่กรุงเทลอาวีฟแจ้งปิดทำการหลังสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยในอิสราเอลนะคะวันนี้ 23 มิถุนายนเพจทางการของสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟได้ออกประกาศปิดทำการเนื่องด้วยสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยในอิสราเอลขณะนี้นะคะและตามมาตรการของทางการอิสราเอลจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงคนไทยที่มีกรณีเร่งด่วนฉุกเฉินนะจ๊ะหรือประสงค์จะขอความช่วยเหลือโปรดติดต่อหมายเลขสายด่วนสำหรับคนไทยฝ่ายกงสุลคือ 054 636 8150 050 367 3195 ฝ่ายรายงานนะคะ 054 469 3476 050 220 2156 ไปดูที่เพจข่าวทหารนะคะซึ่งก็จะมีประกาศออกมานะคะอิหร่านนะคะคือข่าวนี้ใหญ่ไปทั่วโลกมากอิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุชส่งผลให้เกิดหายนะระดับโลกเรามีภาพประกอบนะว่าช่องแคบนี้อยู่ไหนนะคะดูที่ภาพประกอบท่านผู้ชมนี่คือช่องแคบที่ตอนนี้ดังที่สุดในโลกเลยนะ
อืม
ใช่ไหมเห็นไหมช่องแคบนี้ไหมช่องแคบฮอร์มุชเนี่ยเขาบอกว่าก๊าซธรรมชาติเหลว LNG อุปทานของก๊าซ LNG นั้นจะหยุดชะงักโดยเฉพาะยุโรปและเอเชียการส่งออกของกาตาร์ก็จะหยุดชะงัก
อืม
ยุโรปจะเผชิญกับวิกฤตพลังงานอีกครั้งหลังจากยูเครน
ครับ
ราคาแก๊สและไฟฟ้าจะสูงขึ้นในยุโรป ราคาน้ำมันและก๊าซโลกพุ่งสูงขึ้นอ้าวใครจะทำให้ลดลงมาเชิญเชิญเชิญ
อ่า
ราคาน้ำมันและก๊าซโลกพุ่งสูงขึ้นส่งผลให้เงินเฟ้อทั่วโลกสูงขึ้นนะคะ
อ่า
จะเกิดการสำรองปิโตรเลียมเชิงยุทธศาสตร์ SPR มีแนวโน้มว่าจะถูกปล่อยออกมาจากสหรัฐและพันธมิตร ห่วงโซ่อุปทานปิโตรเคมีและเชื้อเพลิงกลั่นหยุดชะงักดีเซลเชื้อเพลิงเครื่องบินพลาสติกเครื่องปั่นพลาสติกหรืออะไรวะ
เครื่องบิน อ่า
ตลาดหุ้นตกต่ำโดยเฉพาะในภาคพลังงานเข้มข้นและขนส่งธนาคารกลางเผชิญแรงกดดันการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจกลับมาอีกครั้งแม้จะมีความกลัวต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยความเสี่ยงของภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศที่ต้องการพึ่งพาพลังงานกองทัพสหรัฐและพันธมิตรอาจตอบโต้เสี่ยงต่อการขัดแย้งโดยตรงกับอิหร่านการจราจรของเรือบรรทุกน้ำมันหยุดชะงักหรือเปลี่ยนเส้นทางส่งผลให้การขนส่งทั่วโลกล่าช้า ต้นทุนประกันการเดินเรือพุ่งสูง ช่องแคบถูกจัดให้เป็นเขตเสี่ยงสงครามสูง เส้นทางส่งออกทางเลือกมีจำกัด ท่อส่งน้ำมันของซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไม่เพียงพอ จีนและอินเดียเผชิญกับปัญหาการนำเข้าพลังงาน มองหาทางเลือกอื่นในกรณีฉุกเฉิน ยุโรปจะแย่งชิง LNG จากสหรัฐอเมริกา นอร์เวย์ และแอลจีเรีย รัสเซียได้รับประโยชน์จากราคาที่พุ่งสูง และตลาดพลังงานที่หยุดชะงัก การดำเนินการของ UN อาจหยุดชะงักเนื่องจากรัสเซียและจีนใช้สิทธิ์ยับยั้งการทูตจะตึงเครียดมากขึ้น ราคาน้ำมันในสหรัฐอาจพุ่งสูงขึ้น 5-7 เหรียญสหรัฐต่อแกลลอน ซึ่งอาจก่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชน การเมืองปีเลือกตั้งของสหรัฐจะตึงเครียด โดยเฉพาะนโยบายด้านพลังงานตกอยู่ภายใต้ความสนใจ อันนี้นักวิเคราะห์ว่าหลังจากปิดช่องแคบนี้ คุณจะได้เห็นฉากกระทัดอะไรบ้าง ดังต่อไปนี้
ซึ่งแน่นอนนะกระทบกับเราแน่ๆ
แน่ๆก็นี่ไง
ก็มีการประเมินว่า
มึงประชุมกัน30 นาทีอ่ะ
ถึงบอกว่าโลกอยู่ในภาวะที่มันมีปัญหาเยอะแล้วก็ซับซ้อนแล้วก็ยากแต่ว่าเรามีผู้นำที่แบบไร้ความสามารถแบบนี้จะไปทำอะไรได้
ใช่ใช่ใช
ราคาน้ำมันเนี่ยนะพี่ปองถ้าอิหร่านปิดลงมือปิดจริงๆนับหนึ่งปิดจริงๆเนี่ยนะราคาน้ำมันถูกประเมินว่าอาจจะขึ้นไปถึง120ถึง130เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล
่ ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ซึ่งหนักเลยนะฮะ
ใช่ค่ะประชุมมาไม่คง30
เออ
นาทีฉันอ่านเป็นทั้งหมดนี่ยังเกิน30 นาทีเลย
<laughs>
ฉันเนี่ยรายงานกันเนี่ยนะคะและยิ่งคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่รู้ความอ่ะ
เออ อ่า
คือนิสัยไม่ดีเป็นลูกคนเล็กแล้วก็โง่เง่าเต่าตุน
เอ๊ะ ท่าน ท่านนายพลคะ
อุปทาน LNG มันอะไรนะคะ
บาเรลกับประเทศบาเรนนี่มันเหมือนกันไหมคะ
เหมือนดิ
<laughs> ต่อบาเรลต่อประเทศบาเรนเหมือนกันไหมคะ
เหมือนอยู่แล้วมันต้องเหมือน
มันงงดิฉันงงนะเออ
พี่ฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะคะเราต้องสำรองปิโตรเลียมเชิงยุทธศาสตร์ SPR นี่คืออะไรนะคะ
เออมันเหมือน CSR หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจัด
สำรองอะไร CSR เลย
<laughs> นะ
อย่าลืมว่าพื้นที่กับหน้างานยังเหมือนกันเลย
เออเหมือนกันเลยใช่
เธอตลาดหุ้นตกตายแล้วต้องรีบโทรบอกพ่อ
อ่าช้อนเลยพ่อพ่อช้อนหน่อยอืม
ต้นทุนประกันการเดินเรือพุ่งเหรอคะเอ๊ะแล้วเรือยอชเราจะพุ่งไหมฮะ ความเสี่ยงของภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกเพิ่มขึ้นครับท่านนายกโดยเฉพาะประเทศที่ประเทศต้องพึ่งพาพลังงานและมีประเทศไหนบ้างคะที่ต้องพึ่งพาพลังงานก็มึงไงอีโง่
เออแล้วก็ประเทศลุงมึงอ่ะประเทศลุงมึง
ประเทศลุงมึงด้วยไงอีโง่ uncle
uncle
ฉันจะทำเสื้อ uncle ฉันก็กลัว <laughs> กลัวหายดีกลัวรวย